ถ้าคุณเป็นคนวัยใกล้ สี่สิบ แล้วพยายามลดน้ำหนักมามากมายหลากหลายวิธีแล้วทำไม่ได้สักทีนะ ไม่ว่าจะกินน้อย นับแคล กินโปรตีน หรือว่าออกกายหนักๆ หรือแม้แต่การไปกินยานะ ฟังทางนี้ค่ะ แจงก็เป็นอีกหนึ่งคนนะ ที่ทำมามากมายหลากหลายวิธีเลย แต่ตัวเองมีโอกาสได้มารู้จักกับชุด Feel Great โปรแกรม Feel Great นะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเปลี่ยนจากคนนี้กลายเป็นคนนี้ได้เลย เปลี่ยนจากพุงหลามแบบเนี้ยเป็นพุงลีนแบบนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็นไซส์ M โดยที่ตัวเองไม่ต้องทำอะไรมากมายเลย แค่ฉีกซองแล้วก็กิน ตัวนี้ค่ะ ตัวชาเนาะดื่มมาตอนเช้านะ ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ชงนะคะ ใครชอบชงร้อนชงเย็นเย็น เอาที่ตัวเองสะดวกเลยนะ เหมือนแจงอะอยู่ฟลอริดาใช่ไหมมันก็จะร้อนมาก แจงจะชงเป็นชงเย็นเนาะ แล้วก็จิบไปเรื่อยๆนะคะ ทำเพิ่มการ fasting เพิ่มการเผาผลาญไขมันหน้าท้องต้นแขนต้นขาสะโพกแล้วก็เหนียงอ่ะให้กับคุณได้ แล้วพอก่อนที่คุณจะทานอาหารนะคะ ตัวนี้ค่ะไฟเบอร์แบบ matrix นะคะ ชงเขย่าเขย่าเขย่ากินเข้าไป มันจะไปเคลือบทางเดินอาหารของคุณนะคะ ลดการดูดซึมน้ำตาลได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญเนี่ยสองตัวนี้เราการันตีผลลัพธ์ไม่ใช่แค่น้ำหนักเปลี่ยนหุ่นหาย แต่เรารับรองถึงการลดไขมันในเส้นเลือดเลย ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจนะคะ แจ้งทักหาค่ะ